บทบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงาน นพรัตน์ ไม้หอมครับพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมชาวจังหวัดชัยนาทและทุกๆสถานที่
ท่านผู้ชมครับและบัดนี้แสนยานุภาพของแผ่นดินพม่า และกองทัพของสาวดีผู้เป็นพันธมิตร นำกำลังทหาร ทั้งทางทิศใต้และทิศเหนือ มุ่งหน้าเข้าสู่หน้าแผ่นดินลานนาไทยอะไรจะเป็นที่มาในท้องเรื่องมงกุฎเฉลยครับ
ปู่ สิพ่อรำสวยจังเลยหนูอยากรำบ้างอ่ะ
ว่าลูก เอาไว้เจ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ปู่จะเป็นคนสอนให้เจ้าเองนี่พ่อเจ้าเนี่ย พ่อเป็นคนสอนเข้าใจไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไป
ปู่รำไม่เป็น
ว่าโธ่ นี่ปู่แก่แล้วปู่ไม่อยากจะโชว์เดี๋ยวปู่สอนให้
เอา เฮ้
ไปเถิดลูกพ่อทำสงคราม เจ้าอย่าห่างปู่นะมันอันตรายรู้ไหม
เด็กกับปู่
เออ
เดินแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
นั่นเดี๋ยวสักพักก็ถึงเองละ